โอ้ย เห็นเครื่องปรุงก็สิฮู้เนาะว่าเฮ็ดหยังจ้ะ
นี่
มื้อนี้สิต้มไก่จ้า
ไก่เหลืองเนาะ
จ้ะ
ไก่แก่
ไก่แก่
แซ่บนำกันพี่น้อง
ล้างเรียบร้อยจ้ะ
ฮะ น้ำเดือดเรียบร้อย
อุ้ย น้ำจ้ะ ข่าตะไคร้ อ้าว
ไก่ลงไปเลย
กินแซ่บๆ ต้มไก่
ต้มเปื่อยๆ มื้อนี้
จ้ะ
ตำบักหุ่งคือตัว แนวมันแซ่บ
นี่ที่เด็ด ที่เด็ด
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
กินข้าวมื้อวันหยุด
ต้มไก่แล้วแล้วมื้อนี้
เอาเปิดข้าวลูก เอาไปกินไปกิน
ต้มไก่แก่ มันพี่น้องเอ้ย แซ่บ
ไก่แก่แม่ปลาช่อน
ไก่แก่แม่ปลาช่อนบ่
นี่หมกปลาพร้อมเด้
หมกปลาน้อย ยายนุ่งไปยกสะดุ้ง โอ้ ได้เฮ็ดปลาแดกพุ้นเด้มื้อนี้
ตำบักหุ่ง
เอาอะ เอาถึงบ่ มาจ้ามา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ทั้งไกลทั้งไกล
หมูดิวมาจากโรงเรียน
ยายนุ่งก็สิพับขาไปแล้ว นี่แหละของมัก
ไก่แก่แซ่บ
หวานดีเด้อพ่อ
ไปบ่ถึงอยากเอา นี่หมกปลาอีดครับ
จับดีครับ ตำบักหุ่ง
หมกปลามัดปลาอีด บวกคือบ่ครบ
โอ้ ก็จะกินเผ็ดๆ ฮ้อนๆ ไหม
สวงหวานเลย
สวง สวง <coughs> มื้อนี้บ่พ้อแดดจักเทื่อมื้อนี้ <laughs> เบิ่ง อากาศหน่อย มีตำบักหุ่ง เอาน้ำลูกน้ำ
นี่ที่ตู้ ข้างเรือหมาจะกิน เอาที่ดูไหม ไก่โดนน้ำ
ซื้อเป็นแต่ต้มยากมันก็ต้มง่ายอยู่ไก่เกลี่ยก็ได้
ไก่แจ้มันต้อง ต้มไฟร้อนต้มน้ำหน่อยๆ ปรุงไปเรื่อยๆ เนื้อมันหวาน
พอดีลูกชายเลิกงานมา กินข้าวนำกันพอดีเลย
เนื้อมันหวาน
ปลาก็ดี <laughs> อืม
ลงแขกหน้าแบบนี้
<laughs> แล้วกันจอง เก็บอยู่หลังบ้าน งามงาม เก็บคู่มือก็ถอดน้ำคู่มือ
หน้าฝนเนาะ
ปลูกฮอด10กอได้ขายพุ่นเด้เนาะพ่อเนาะ ผักกันจองแหม
โอ้ย
แต่สามกอหนึ่งก็กินอยู่หมดปี
มันเป็นผักกินง่าย ไปน้ำหน้า
หมกปลา ปลาหยังเนาะ ไปอีกบ่หึ ปลาหมัด
มัดอีก ตำบักหุ่งน้อย
ตำบักหุ่งน้อยมาจากบ้านสวน <laughs> เก็บเอาแต่ปลายๆมันหน่วยน้อยๆไม่ห่วยละบ่มักหน่วยใหญ่
มันเป็นพันธุ์น้อยอะ มันทำ เนื้อสปอร์ตแปรมันแซ่บอยู่
แต่ว่ามันกรอบดีนะ อืม
อาหารหลักเนี่ยครับตำบักหุ่งนี่ครับ แซ่บครับ
อันหนึงเผ็ดอันหนึงฮ้อน <laughs> เข้ากันดี
นี่แหละว่าเขา
ฮ้อนลูก
เขาก็ ฮ้อน
เข้ากับฮ้อน <laughs>
โอ้ยต้มเครื่องน้ำขามเนี่ย สุดยอดเลย
แม่นบักขามเปียกก็สู้ยอดบักขามอ่อนบ่ได้เด้อพ่อ มันได้บรรยากาศดีกว่าได้รสชาติดีกว่า
มีความหวาน ความหวาน ก็เปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน นัวไปในตัว
เดี๋ยวเราก็ดู
ต้มแบบนี้ต้มแบบ ต้องออมคือต้มเป็นโตไปเลยสับให้เขาเจ้าสับมาให้เรียบร้อย
น้ำมันนัวนัว คันเฮาต้มใส่ใบมะขามเนาะ
มาเฮาก็ต้มอย่างเดียว
โอ้ มีแฮงเอาน้ำอีกวะ
สายให้มันเบิดก่อนเถอะ
<laughs> สาน้ำตะกะ
มันสิล้นหมด
อ้าว อ๋อ กำลังเย็น
มันก็
ฮ้อนอีกคือเก่า
เนี่ยไปโลกาต่อ
นี่เราสิไปยกสะดุ้ง
โอ้ ฝนหมดไหมเลย หาไปได้ฟ้าฝนทุกมื้อนั้นไว้ใจบ่ได้ โอ้
แม่นตัวซื้อหน่อไม้ไว้ถ่าลูกชายลืม
บนเขายังบ่ลุก
เอาบ่ ตอนปลาแดก
มันทำไมต้ม
ลืมต้มแล้ว
เอา มันไปห้องคือเก่าล่ะ
มันต้มแล้วสิเฮาก็แกงได้เด้เนาะ
ได้
อืม อืม คันมันเป็นจั่งซี้เราก็ทุบๆๆแกงเลยแหล้วเนาะ บ่ได้ฝานอีก
มันหักสูงสูงไม่สดไปอ่ะ
บ่ อันนี้เพิ่นต้มจืดโพดเนาะ
อืม
แต่ว่ากินกับตำบักหุ่งกับป่นนี่แซ่บคัก
บอกเลยให้ตำได้หลายโอ้ที่พ่อกันกินได้
ขายดีคักตำบักหุ่งยายน้อง
มันได้มากินข้าวนำกันครับผมมามา ไปขึ้นจากให้จากหน้าแล้วก็ขึ้นมา
<laughs>
ไปว่าง นอนตื่นใหม่ๆก็ กินนำกัน มันมาอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็วิถีชีวิตก็แบบดั้งเดิมครับผม
พี่น้องทางไกลก็คันเลิกงานแล้วก็มาหาพาข้าวลงมากินพร้อมกันติ <laughs>
กินคือเก่า กินแบบเก่า บ่ได้ลืมบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของหรอก
โอ้ย
ว่างๆก็กินกับลูกกับเต้าอยู่นี่กับลูกกับหลานอยู่ หน้าบ้าน
ใช้ชีวิตบ้านเฮาคือเก่า อืม
อาหารบ่อึด ลงตลาด <laughs> บ้านอยู่บ้านเฮา กินจริงแล้วเขาก็ ต้มขายกันเนี่ยแกงขายกันเนี่ย ก็อยากเฮ็ดกินเองเลย ขึ้นมาก็เอามาเฮ็ดกินเอง
กินแซ่บๆหลายคนเฮ็ดกินเองอะ มันสิแซ่บกว่า
เอาเลยนะครับผมจังได๋ก็
<laughs>
อยู่บ้านกินอีกแบบนึงอยู่ร้านกินอีกแบบนึง
จ้ะ
ใครอยากมากินแบบอยู่ร้านก็ไปเจอกันอยู่ร้านพุ่นล่ะ
สายโหดตรงไปที่ร้านจ้ะ <laughs>
ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคนที่มาจากนครปฐมมื้อนี้ วันพุธ นายฮ้อยมีธุระปะปังก็เลย
เลยต้องหยุดจ้ะ
ได้หยุด มี5-6สายโทรเข้ามามื้อนี้ เอาละครับผม
มื้ออื่นพอกัน
วันพฤหัสพ้อกัน
พฤหัส
เอาละครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝาก พี่น้องบ้านเฮาก็กดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับคนที่เข้ามาทักทายกันนะ
จ้ะ ฮักกันอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ
ยินดีกับคำติชมทุกอย่างครับผม
<laughs> จ้ะ
ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายแล้วครับผม